ประโยชน์ของอากาศ สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วน้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเราได้ไปทำความรู้จักกับเรื่องอะไรมา งั้นเดี๋ยวพี่จะทวนให้ฟังอีกรอบนะคะว่าตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ปริมาณเมฆบนท้องฟ้า ฝน และลมเป็นปัจจัยที่ทำให้ในวันหนึ่งหนึ่งอุณหภูมิของอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาและสถานที่ การที่อุณหภูมิของอากาศในแต่ละบริเวณแตกต่างกันจะทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่และอากาศที่เคลื่อนที่นี้ เราจะเรียกว่าลมค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องใหม่นั้น น้องๆยังจำได้ไหมคะ ว่าอากาศประกอบด้วยอะไรบ้าง อากาศประกอบด้วยแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และแก๊สอื่นๆ รวมทั้งไอน้ำด้วยค่ะ อากาศตั้งแต่พื้นดินจนถึงระดับท้องฟ้า เราจะเรียกว่าบรรยากาศค่ะ อากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และพืช ถ้าขาดอากาศ สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ประโยชน์ของอากาศยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนจะมีอะไรอีกนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะน้องๆ ประโยชน์ของอากาศที่สำคัญที่สุดก็คือ อากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และพืช ถ้าขาดอากาศ สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ประโยชน์ของอากาศยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนจะมีอะไรอีกนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อากาศจะช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายเครื่องปรับอุณหภูมิ ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป โดยเฉพาะไอน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในอากาศ จะช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อนจากพื้นดิน ทำให้ความแตกต่างของอุณหภูมิ ระหว่างกลางวันกับกลางคืน และฤดูร้อนกับฤดูหนาวไม่แตกต่างกันมากนัก รวมทั้งทำให้บริเวณผิวโลกมีความอบอุ่นขึ้นด้วยค่ะ อากาศยังช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มาจากภายนอกโลก เช่น อุกกาบาต โดยอุกกาบาตจากนอกโลก เมื่อผ่านเข้าสู่บรรยากาศที่ห่อหุ้มโลก ก็จะเกิดการเสียดสีกับการลุกไหม้เป็นไฟจนเป็นผุยผง ไม่สามารถทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกได้ นอกจากนั้นยังป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ โดยก๊าซโอโซนในบรรยากาศ จะกรองหรือดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตไม่ให้เข้ามายังโลกของเราโดยตรง ซึ่งรังสีจากดวงอาทิตย์นี้จะทำให้ผิวหนังไหม้เกรียม เป็นโรคผิวหนัง และโรคต้อกระจกค่ะ อากาศยังทำให้เกิดลมและฝน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการทำเกษตรกรรมของประเทศด้วยค่ะ นอกจากนั้น อากาศยังมีผลต่อการดำรงชีวิต สภาพจิตใจ และร่างกายของมนุษย์อีกด้วย หากสภาพอากาศไม่เหมาะสม เช่น เกิดความแห้งแล้ง หรือหนาวเย็นจนเกินไป ก็จะทำให้มนุษย์อยู่อาศัยกันอย่างลำบาก
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาเล่นเกมจับคู่กันดีกว่านะคะ โดยให้น้องๆเลือกจับคู่คำให้ตรงกับภาพค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมทดสอบความรู้กันแล้วนะคะ โดยการที่ให้น้องๆเลือกถูกหน้าข้อที่ถูก และเลือกผิดหน้าข้อที่ผิดค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของอากาศคือใช้ในการหายใจ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของอากาศคือใช้ในการหายใจ อากาศจะเป็นสิ่งที่ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ อากาศไม่สามารถป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มาจากภายนอกโลกได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถขาดอากาศได้ อากาศทำหน้าที่กรองแสงและดูดรังสีอัลตราไวโอเลต ไม่ให้เข้ามาสู่ในโลกมากจนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของอากาศคือใช้ในการหายใจ ถ้าไม่มีอากาศสิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ นอกจากนั้นอากาศยังเป็นตัวช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ สามารถป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มาจากภายนอกโลกได้ แล้วยังทำหน้าที่กรองแสงและดูดรังสีอัลตราไวโอเลตไม่ให้เข้ามาสู่โลกมากจนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ